ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ สี่นะครับ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเช้านี้พามาเบิ่งดอกลำโพงครับ ดอกลำโพงอยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สินค้ามือสองสภาพ ใหม่ๆนะครับ เป็นรุ่น จี พี เอ สองหนึ่งสองห้า นะครับ สภาพสวยงามครับ ดอกเดิมๆครับ สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตรออดิโอเพราะว่าจะเป็น มือหนึ่งมือสองนะครับ กับพ่อมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับเช้าวันที่สี่นะครับ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ กิฟ สองหนึ่งสองห้า ตัวนี้นะครับ ดอกละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สินค้าใหม่อยู่เกือบ แปดพัน นะครับพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เอานะครับซ้ำได้ ของใหม่ แต่ว่าราคามือสองนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทำเด้อนะครับ ทางร้านพิเนตรออดิโอฝากไว้น้ำแน่นะครับ สนใจดอกใดนะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะอยู่ที่ สองพัน นะครับ สองพัน นะครับ เป็นดอกที่ซ่อมแล้วนะครับ สองพัน นะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ดอกลำโพงมือสองนะครับ ราคาบ้านๆครับพี่น้องครับ เอามักตัวใดนะครับ สอบถามมาได้นะครับ อยู่ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สนใจมือสองนะครับ หรือมือหนึ่งนะครับ ก็พอที่จะ อันนี้เป็นดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ อันนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วดอกละ สามพัน บาทนะครับ แม่เหล็กสองก้อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ สอบถาม ทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าสิเป็นดอกรุ่นนี้นะครับ ดอก สิบสอง นิ้วนะครับ นีโอนะครับ ตัวนี้นะครับ ใหม่ๆนะครับ เดิมๆนะครับ ราคาอยู่ที่ดอกละ สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ดอก นีโอนะครับ ของ P นะครับ ของ P รุ่นนี้เลยนะครับ พี เอ นะครับ อ่ะนะครับ พี่น้องสนใจกับ รุ่นนี้นะครับ พี เอ นะครับ แวะมาเบิ้งได้ครับ ดอกเดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ มีอยู่สองดอกครับ ตัวนี้ สองพันสองร้อย นะครับ อ่านะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ดอกแหลมนี้นะครับ ราคาอยู่ที่อ้าวไปเลย ห้าร้อยบาทพร้อมปากนะครับ คอมซีซีนะครับห้าร้อยบาท พร้อมปากนะครับ สนใจ โทรสอบถามได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สำหรับท่านที่ชอบดอกลำโพงมือสองราคาบ้านๆนะครับ ราคาหลักร้อยก็มีนะครับ หลักร้อยมีเยอะนะครับ สนใจก็ โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ หลักร้อยนะครับ หลักพันนะครับ ก็มีนะครับเอา สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ อันนี้ดอกซาวเทคนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ สินค้ามือหนึ่งก็ด้วยก็มีนะครับ มือสองด้วยก็มีนะครับ ดอก อาร์ ซี เอฟ นะครับ อาร์ ซี เอฟ นะครับ เป็นรุ่น เป็นตู้ อาร์ ซี เอฟ นะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ แบบนี้นะครับ ของ N Audio นะครับ ของสินค้ามือหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ พอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ ท่านที่มองหาสินค้ามือสองราคาบ้านๆก็นี่เลยนะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ แวะมาเลือกชมได้นะครับ อยากได้ตัวไหนนะครับ ก็พอที่จะมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ นะครับ ดูดอกดู power amp นะครับ power amp นะครับของ Watec นะครับ Watec สามพันหก อาร์ เอ็ม เอส นะครับ สภาพสวยๆนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ มีราคาเบากว่านั้นก็มี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันหก อาร์ เอ็ม เอส นะครับ สนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นของ C สองพันสอง C หนึ่งพันแปด C หนึ่งพันแปด น่าจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ C หนึ่งพันแปด เจ็ดพันเก้าร้อย ตัว C สองพันสอง แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เอา ขับเบสข้างละ สอง ถึงสาม นะครับ สำหรับท่านที่ ใช้ power amp บ้านนะครับ ก็แวะมาเลือกได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าอยากจะได้แบบ power amp มือสองราคาไม่แพงไม่แรงนะครับ ก็แวะมาเลือกได้ที่ร้านพิเนตรออดิโอแล้วกันนะครับ ก็มีสินค้าหลากหลายนะครับ สี่ Channel ก็มีนะครับ ราคาเบาๆก็มีนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ นี่นะครับตัวโปรยูโรเทคนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สนใจโทรมาเลยนะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับ U อี ยู นะครับสองสี่ศูนย์นะครับมีอยู่สองแท่นนะครับสำหรับท่านที่ มองหา power amp นะครับ หรือว่าจะเป็นของเอกซาวนะครับ ขับไปเลยนะครับข้างละสี่ข้างละหกไปเลยนะครับขับเบสแน่นๆเลยนะครับ สำหรับท่านที่ มองหา power amp แรงๆนะครับ ใส่รถแห่ได้เลยนะครับ เอกซาว เอ เก้าพัน นะครับหรือว่าจะเป็นนะครับ วาเทค สามพันหก วี แซด นะครับ สนใจรุ่นไหนนะครับตัวไหนนะครับก็เลือกได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับสภาพพร้อมใช้งานทุกตัวนะครับ ราคาบ้านๆนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับเลือกเอาเลยนะครับ ชอบตัวไหนนะครับ ก็สำหรับตัว สองพันสี่ร้อย ก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้มี สองพันหกร้อย สองพันสี่ร้อย ก็มีนะครับก็อยู่อยู่อีกตั้งหนึ่งนะครับที่หนึ่งนะครับ สนใจก็แวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าตู้พร้อมดอกของรุ่นนี้นะครับเป็นดอกนีโอนะครับตู้พร้อมดอกนะครับตัวนี้นะครับเสียงซิบซิบปากไลอาเล่นะครับตัวนี้ปากไลอาเล่มีอยู่สามใบนะครับใบละ ห้าพัน บาทนะครับ สนใจตัวนี้แวะมาเลือกได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับหรือว่าจะเป็นไฟบีมอย่างนี้นะครับไฟบีม ไฟบีมแบบนี้นะครับราคาคู่ละนะครับคู่ละนะครับคู่ละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อม rack นะครับ สนใจก็แวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับตู้เบสนะครับของ รุ่นนี้เลยนะครับของที่ร้านเลยนะครับ พี เอ็น Audio นะครับ นี่เลยครับ พี เอ็น Audio นะครับ สวยๆนะครับเบสแรงๆแน่นๆนะครับ ก็ได้เลยนะครับที่เนี่ยดูสีนะครับสีสวยครับสีสวย นะครับ ตามนี้เลยนะครับ N Audio พี เอ็น Audio นะครับ โอ้โหนะครับ สุดยอดนะครับ สำหรับท่านที่มองหานะครับก็ มาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับเสียงแน่นๆเลยนะครับราคาบ้านๆนะครับราคาใบละ สองพันหกร้อย บาทนะครับสำหรับท่านที่มองหานะครับตู้เบสนะครับใบละ สองพันหกร้อย บาทนะครับไม่รวมสเปคคอนนะครับ ก็มาเลือกเอานะครับ สำหรับแบรนด์นี้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับมีเยอะนะครับมีเยอะ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ตู้เบสมือสองอย่าง ของเอกซาวนี่ครับ เอกซาว เอกซาวนี้ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับเอกซาว นะครับเป็นตู้เทอร์โบนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ามีอยู่สองใบนะครับตัวนี้สองใบนะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอหรือว่าจะเป็นของอีทนะครับเป็นเอฟฮอนนะครับเอฟฮอนใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเอฟฮอนนะครับ อ้าวแวะมาเลือกได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับหรือว่าจะเป็นเสียงกลางนะครับเสียงกลางนี่นะครับ ใบละ สองพันสามร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าใหม่นะครับ มือหนึ่งนะครับดูนะครับ ด้านข้าง หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้จะเป็นใบละถูกหน่อยนะครับใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ก็แวะมาเลือกได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับ วันนี้เปิดตามปกตินะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับหรือว่าจะเป็นตู้ พี เอส นะครับ พี เอส มีสิบสองนิ้วและก็สิบห้านิ้วสิบสองนิ้วราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทสิบห้านิ้วก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทราคานี้ไม่รวมส่งนะครับไม่มีเก็บปลายทางนะครับสำหรับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ สนใจก็แวะมาเลือกดูได้นะครับ ที่ร้านของเรานะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ นะครับ อ่านี่นะครับ สามพันหก ชุดหนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็หน้าไลน์ก็พอมีนะครับ อืมนะครับ สนใจโทรเลยนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ